เห็นข่าวที่ตาเมือนธมเขมรผู้หญิงมาชี้หน้าด่าทหารไทยบอกว่าล้ำเส้น มึงรู้ได้ไงว่าล้ำเส้นเขตแดน ในเมื่อตรงนั้นเป็นเขตแดนของประเทศไทยเป็นอธิปไตยไทย มีสิทธิ์อะไรมาสั่งการ แล้วทหารไทยก็ควรจะผลักดันให้เขมรหรือทหารเขมรน่ะลงไปในที่ต่ำ อย่าลืมว่าอธิปไตยไทยน่ะมันเลยตรงนั้นลงไปอีกสามร้อยเมตร ไม่ใช่ให้เขมรมาสั่งว่าไทยต้องถอยขึ้นมาข้างบน ในเมื่อทหารไทยรู้ดีว่าอธิปไตยของตัวเองอยู่ตรงไหน ควรจะผลักดันเขมรให้มันออกไปจากพื้นที่ปราสาทตาเมือนธม ปราสาทตาควาย ปราสาทตาเมือนโต๊ด ปราสาทตรงไหนก็แล้วแต่ที่มันเป็นผืนแผ่นดินไทย อธิปไตยไทยไม่ควรให้ทหารเขมรมาสั่งการใดๆทั้งสิ้น ทหารไทยควรเป็นคนสั่งการให้มันถอยร่นลงไปในเขตพื้นที่ประเทศไทยโดยสิ้นเชิง ไม่ควรให้คนเหล่านี้หรือทหารเหล่านี้มาชี้หน้าสั่งการทหารไทยที่ปกป้องอธิปไตยของประเทศไทย ทำให้เห็นเป็นตัวอย่าง ถ้ารัฐบาลไม่ทำอะไรประชาชนควรทำ ไม่ควรให้ทหารเขมรขึ้นมามีส่วนร่วมบนปราสาทไทยด้วยซ้ำไป ฝากทหารหารไทย คนไทยให้กำลังใจท่าน ผลักดันเลยค่ะ เขมรที่มันลุกล้ำอธิปไตยไทย อย่าลืมว่าตรงที่เคยเป็นรั้วกั้นให้เขมรขึ้นมาในยุค สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะ เขตแดนไทยเลยตรงสันบันน้ำอีตรงที่มันเป็นแนวกั้นของต้นไม้น่ะ เลยลงไปอีกตั้งสามร้อยเมตร มันคือพื้นที่รอบปราสาทตาเมือนธม ควรจะเอากลับคืนมาเป็นของไทย ไม่ใช่ให้เขมรหรือทหารเขมรไปปลูกบ้านเรือน หรือทหารเขมรประจำตรงนั้นเลย ควรจะให้ถอยลงไปมากกว่าตรงนั้นด้วยซ้ำไป เนี่ยคำว่าไม่เสียดินแดนนะ มันเสียไปแล้วล่ะ ไม่อยากจะพูดเลย